เอาว่าที่นี่ประเทศไทยครับ แดนสวัสดีคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ตอนนี้ได้อยู่ที่หาดป่าตองค่ะ คืนนี้เราจะมาเข้าดาวกันที่นี่ แล้วก็คืนนี้เราก็มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวทำความรู้จักเพื่อนก่อน เธอชื่ออะไรคะ
안녕하세요 이름는ปัญญาราศรีจันทร์จ้า
เขา เขาคลั่งเกาหลีอยู่นะคะ คืนนี้เราจะมาเข้าดาวกันที่ หาดป่าตองนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่น่าจะสนุกที่สุดในภูเก็ตแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านนั่งแล้วก็พาไปชมบรรยากาศกันนะคะ คืนนี้จะเข้าดาวกันที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ไปค่ะ <laughs> แล้วตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปดูที่ซอยบางลา ก็คือ Walking Street ในเมืองป่าตองนี่เอง เอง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 เอาแผ่นติดนะครับ ตอนนี้คนกำลังทยอยเริ่มมากันนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะมาก
ชิ้นทอดหอมจัง
เพราะถ้าเยอะมากจะแบบ ไม่มีที่จอดรถ แล้วก็รถติด แล้วก็การเดินก็จะแบบแน่นๆหน่อย ให้ดูนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อนี้ก่อน พี่คะ อันละเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้า
หนูเอาอันสีม่วง เป็น
จ้า
thank you ขอบคุณค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ โบชมพูน่ารักน่ารัก ในราคา ห้าสิบบาท จี้ต้องใส่ยังไงให้สวยอะให้แบบดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะ
ใส่สวยเหรอ
ดูกระจกแป๊บ ใส่สวยก็คือคนอื่นใส่ไม่ใช่กูใช่ไหม
ถูกต้อง
มึงอย่าพูดแบบนั้นใช่ไหม
เนี่ยกลับบ้านได้แล้วรถมึงเนี่ย
บูลลี่
พ่อตามไปส่งปลาแล้วเร็ว
จี้เขาใส่ยังไงให้สวย
ก็ถูกแล้วนั่นแหละมันเกาหลีอ่ะ
จริงเหรอ
เออแบบนั้นแหละ
อันยองได้ปะ ไปค่ะ <laughs> ไปต่อค่ะ
หนีพ่อมานี่จะไปส่งปลาที่หาดสุรินทร์ก็ไม่ไป
ไป <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ซอย Walking Street ก็คือซอยบางลาเป็นถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดินยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องมาเดิน แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาร้านนั่งสักร้านหนึ่ง เพื่อที่จะ รอเขาดาว ป่าตองบีชภูเก็ตไทยแลนด์ เราจะถ่าย vlog แบบ real ๆนะคะ อันนี้เราเข้ามาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ เสียงมันจะดังหน่อย แต่ว่าเราจะไม่นั่งนั่งร้านในซอยนี้ เพราะว่าคนมันแออัดเกินไปเราก็ เบียร์ไปอีก คนเยอะมากเลยจ้า อันนี้คือซอยบางลาเริ่มต้นช่วงสองทุ่มนะคะ บันเทิงเริงใจไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวเขามา หาแฟนหาแฟนหาแฟน
อะไร อ๋อ อิลูชั่นปิดเหรอ โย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  อันนี้ ตรงนี้ดีเนาะ ชิลเดีย ไม่เสียงดัง รูดบาย บรรยากาศคือ feel เมืองนอกมากค่ะ ไม่มีคนไทยเลย ตรงนี้จะเป็นโซน street food นะคะ อยู่ในซอยบางลา เมื่อกี้ไปเช็คดูราคามาแล้วราคาจับต้องได้นะคะ ยำเริ่มต้นที่จานละหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนน้ำปั่นแปดสิบบาท ไม่โดนโกงราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่า เมนูทุกอย่างเขาเขียนไว้ในเมนูเลยว่าราคาเท่าไหร่ ใครที่เข้ามาแล้วไม่กล้าซื้อก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงนะคะ เราก็แค่มาเดินวน survey นะคะ ร้อนมากขอให้ดูของกินนะคะ น่ากินไหม นี่ อาหารก็จะคล้ายๆกันนะคะ เป็นบาร์บีคิว พวกยำโรตี แล้วก็พวกซีฟู้ดต่างๆ ซีฟู้ดสามารถหยิบแบบเป็น เป็นกรัมเป็นกิโลได้ แล้วก็ให้เขาทำให้สดๆ อุ้ยนี่น่ากินมาก โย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  ใครก็
แบบมาถ่ายเฉย
มันอยู่คนเดียว <laughs> นี
พอมันมี่ชีวิตชีวาแล้วมันเป็นแบบนี้หรอ
ใช่ ที่นี่ที่ไหน ใครรู้บ้าง
ขนาดเลย
<laughs>
ทำไมอะ
โยโย่เอาว่าที่นี่ประเทศไทยครับ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากซอยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาร้ นนั่งรอเวลาเพื่อที่จะเคาน์ดาวน์พร้อมกันนะจ๊ะ ตามไปค่ะ มันอ๋อนู่นเลยอ่ะ อีกประมาณ
อ๋อนั่นน่ะเห็นแล้ว
อีกประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงร้านเป้าหมายของเราแล้วนะคะ ซึ่งเราจะไปเช็คร้าน
เราจะไปเขาดาวน์ที่ตรงนั้นนะคะทุกคนตามมา
ใช่ เราจะต้องไปเช็คร้านกันก่อนนะคะ ว่า
ตอนนี้เวลา
มีคนเยอะไหม
สามทุ่มสี่นาที
ตอนนี้เวลาสามทุ่มสี่นาทีนะคะ เดี๋ยว <coughs> เราจะเข้าไปที่ร้านบ้านลายไม้ แต่เราไม่รู้ว่าคนเยอะไหม หรือว่ามีโต๊ะว่างหรือเปล่า เราต้องไปลุ้นกันนะคะ ถ้านอกจากร้านบ้านลายไม้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปนั่งร้านไหนที่มันมีบรรยากาศแบบโล่งโปร่งสบายแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าร้านบาร์อื่นๆก็จะแบบเล็กๆ แล้วก็คนแออัดแล้วก็แน่นมาก มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะทุกคน เฮ้ยเราเห็นป้ายร้านเราแล้วทุกคนอยู่ตรงนู้นเนี่ย เราหวังอย่างเดียวนะคะ กับการเข้าร้านนี้ก็คือว่าเราจะไม่เจอคนรู้จักหรือโจทย์เก่าใดๆ <laughs> ทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านที่เราจะนั่งแล้วนะคะ ชื่อร้าน บ้านลายไม้ เราไปดูกันนะคะว่าโต๊ะว่างหรือเปล่า โอ้โหทุกคนดูแถวดิ ถ้าแถวขนาดนี้เราจะได้นั่งมั้ยเนี่ย ร้านนี้คือร้านที่ถูกเลือกนะคะ แล้วร้านต้องเลือกเราด้วย เราจะต้องมีที่นั่งใด ๆ เดี๋ยว เรายืนรอคิวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้ไม่ได้ เดี๋ยวตามไปดูจ้า ทุกคนหลังจาก สี่สิบห้า นาทีผ่านไปเราเพิ่งได้โต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะ เมื่อกี้เราให้ดูบรรยากาศในร้านไปแล้วนะคะ แล้วก็เรามานั่งที่นี่เราสั่งแค่เครื่องดื่มอย่างเดียว เพราะว่า เรา ทานอาหารมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เราจะเคาน์ดาวน์กันที่นี่นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันคืนนี้จ้า ทะแดนทุกคนตอนนี้เราก็มาหาที่นั่งหน้าหาดได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดู พลุกันตรงนี้นะคะ หาที่นั่งยากมาก เพราะว่าคนเยอะมากๆ แล้วก็รถติดมากๆกว่าจะหาได้ นานมากค่ะทุกคนประมาณเกือบสองชั่วโมง แล้วตอนนี้ก็ ประมาณกำลังจะห้าทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งดูพลุกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้หน้าหาดอ่าฝั่งวงเวียนปาโลมาปะเออ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราให้ดู ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเลยจากหน้าโรงแรมมาแล้วก็จะเป็นคนไทยแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย ฮัลโหล
Hello
เรามาเจอเพื่อนค่ะทุกคน อ๋อเรา
นัก YouTube
เดี๋ยวเราขอไปคุยกับเพื่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย แยกจากเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหา กลับไปที่นั่งของเราเพราะว่าอีก สี่สิบห้า นาทีก็จะได้เวลาแล้ว
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Happy New Year
사랑해。
สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ